นโยบายข้อที่ 11 แก้ปัญหาการตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อกำไรสุทธิประจำปี ถ้าเราตั้งค่าเผื่อมากก็มีผลกระทบต่อการจัดสรรกำไรสุทธิประจำปีในงบการเงิน เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยจะลงไป คลุกคลีอย่างเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้เพราะปีที่แล้วก็ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญมากพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็จะดูแลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับมวลสมาชิก ทั้งหลายทั้งปวงที่ทำนะครับ เพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิกอย่างแท้จริง สรุปแล้วก็คือแนวทางนโยบายที่ทำก็คือสหกรณ์มั่นคง สมาชิกมีความสุขนี้จะเกิดขึ้นครับ โปรดให้ความไว้วางใจเบอร์หนึ่งนะครับ เข้ามารับใช้มวลสมาชิกในตำแหน่งประธานกรรมการสหกรณ์ขอขอบคุณพี่เพื่อนน้องครอบครัวสมาชิกสหกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จะให้ความไว้วางใจกับผมครับนายอนุศาสตร์ สอนศิลพงศ์เบอร์หนึ่งครับขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ